วัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเอท Channel เย้ วันนี้จะไปเล่นเกม Minecraft นะครับ เป็น คาตานะนะครับ ตัดให้นะครับ ผม เล่นล็อกนอกมานิดหน่อยนะครับ EP แรกนะ เฮ้ นี่คืออะไรนี่ นี่คือ Minecraft Beta 1.16.100.58 เวอร์ชัน ที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับทุกคน โอเค คาตานะมาแล้ว เห็นปะ นี่ แป๊บนะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้ดูข้างบน เวอร์ชันที่ผมใช้เหรอ ก็ โอเค เราไปฆ่าสัตว์ดีกว่าทุกคน มีดาบคาตานะไม่ต้องกลัว หมาป่าเหรอ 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 นี่หมาป่า มา monster ตัวไหนอยากต่อสู้ฉัน มาให้หมดนี่คืออะไร มา คาตานะเทพจะฆ่าให้ดู ใส่ชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะใส่ชุดเกราะเชี่ย นี่ นี่ นี่มีพลัง เชี่ย ปิดม็อบ แป๊บ <laughs> ผมต้องขออภัย มันกดผิด นี่ นี่ด้วย ไม่นะ ใกล้จะมืดซะแล้วด้วย ก็ หน่อย อุตรบิด อุตรบิด นี่คือที่อยู่ของคาตานะ คาตานะที่หลงทาง คาตานะเทพ ดาบก็ใกล้จะพังแล้วซะด้วยสิ เห็นปะ ถึงดาบจะดูแข็งแกร่งก็ตามพลัง S นี่คาตานะ S3 นี่ พลังคาตานะที่ ใช้ ความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มี จะหัก จะพังแล้ว เดี๋ยว จะพังแล้ว นี่มันไม่ใช่ดาบคาตานะก็ชัดนะ ชัดๆเลยว่า เทพกว่าคาตานะซะอีก หรือคาตานะเทพกว่า B A S นี่ เราจะเริ่มจาก D ก่อนนะ นี่ VI ด้วยไหว นี่คือที่อยู่ของผม ยังไม่ต้องครับ ผมเล่นรอแล้ว ผมขอไปเอาหินก่อนนะครับทุกคน ขอไปคราฟดาบหินก่อนนะครับทุกคน เนื่องจาก จะได้ขุดไวขึ้น ดาบหิน จึ๊บ ไม่เห็นอยู่นะ เพราะว่าอะไร ก็มีหินอยู่นะ เนี่ย มันไม่มี หมายความว่าไง ไอ้งง ขุดต่อ โอเค เพิ่มพื้นที่แล้วครับ ตอนนี้ เห็นปะ รู้สึกโล่งขึ้นกว่าเดิมไหม นี่ เราก็จะคราฟของเพิ่ม เหลือไว้สัก 4 อัน เพิ่ม ขอเวลานอกนะ มาแล้ว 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 ปุ๊บ โอเค เราไปวางกล่องกัน ทำคาตานะสักหน่อย เฮ้ย ทำดาบก่อน วิธีทำคาตานะร่างแรกก็ อย่างแรกแค่ทำดาบไม้ก่อน แล้วก็วางไม้ลงไปครับ ไม่ได้ เก็บคาตานะตัวนี้ไป โอเค เก็บต้นโอ๊ก เก็บ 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 เก็บอาหาร เอาอาหารมาก่อนแล้วกัน โมมี่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย